สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน พบกับผมอีกเช่นเดิม นายสรศักดิ์ พวงทับทิมหรืออดีต อาสาสมัครทหารพรานจากค่ายปักธงชัยชุดควบคุมและประสานงานโครงการ513นะครับพบกันวันนี้เราก็มาพูดคุยกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงกัน เรื่องของเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นจุด มุมมองจุดที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นผมนะครับหรือจะเป็นพี่น้อง ของเราทุกท่านเหล่าทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพก็มีความกังวลใจกันอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า สิ่ง ที่ เราคาดหวังกัน ว่า อยากจะได้มาเพื่อช่วย ในการ ดำรงชีวิต ให้เป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันก็จะเป็นความกังวลใจของพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านทุกคนเลยนะครับจะว่าได้นะครับสิ่งนั้นเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นสังคมการเมืองเศรษฐกิจ เราเอาจุดนี้มาก่อนจุดอื่นนั้นกลุ่มคณะบุคคลต่างๆเขาก็ดำเนินการอยู่แล้ว นะครับเขาดำเนินการอยู่แล้วซึ่งข่าวสารต่างๆเราก็จะได้ทราบเราได้ทราบกันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบ สื่อโซเชียลนะครับทางสกายทาง Facebook ทาง LINE มันมีหมดนะฮะมันมีการสื่อสารมันมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube ทางเฟซทาง TikTok อะไรต่างๆโอ้ยเดี๋ยวนี้การสื่อสารมัน ครบถ้วนนะครบถ้วนที่พี่น้องเหล่าทหารผ่านศึกของเราทุกเหล่าทัพสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้ทั้งหมดผมก็เชื่อว่าพี่น้องก็คง ไม่แตกต่างกับผมแล้วครับพี่น้องต้องรู้ ทราบเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสที่จะมานั่งคุยกันเพราะนั้นผมก็อยากมาคุยในสาระสำคัญเกี่ยวกับ ในสาระในข้อมูลที่ผมก็มีความสนใจและก็อยากจะมาถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดให้กับพี่น้องของเรา ได้รับฟังรับชมกันว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมมันเป็นจริงอย่างนี้ไหมมันเป็นจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นแต่สิ่งต่างๆสำคัญของเราเลยนะครับก็คือผู้นำของเราผู้นำของเรานะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น001คุณอิสระพงษ์ณเชียงใหม่นะครับผู้นำประธานกลุ่ม นะครับนักรบไทยทุกหมู่เหล่าแล้วก็คุณอนุรักษ์ ชอบสะอาด002ประธานฝ่ายที่ปรึกษากฎหมายของเราแล้วก็ พลเอก นิธิ นะครับเดชนิธินะเรียกกันให้ถูกนะครับเดชนิธิเหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกของเรานั่นก็ท่านก็ได้ พยายามนะครับช่วยรณรงค์ช่วย ที่จะให้ได้มาว่างั้นเถอะเราพูดกันแบบภาษาไทย ท่านก็พยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ที่จะให้เงินผดุงเกียรตินี้นะครับพยายามส่งเสริมสนับสนุนว่างั้นเถอะให้ได้มา ให้พวกเราได้มากันนะครับแล้วก็ คุณมงคลกิจสุขสินธรานนท์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะพูดง่ายๆว่ากลุ่มผู้นำของเรา leadership นั้นก็ขอขอบคุณผู้นำเราก็ให้กำลังใจผู้นำนะครับเหมือนกับผู้นำเราเนี่ยเป็น เป็นหัวเรือเป็นเรือเราอยู่เป็นลูกเรืออยู่ในลำนะผู้นำกลุ่มของเราทั้งหมดคณะกรรมการหมดทั้งหมดนะครับผู้นำกลุ่มก็จะพายเรือไปเหมือนนิโคลัส เมื่อสมัยก่อนเนี่ยพาไปหาแหล่งเศรษฐกิจแหล่งสังคมแหล่งการเมืองที่ดีนะครับล่องเรือไปตามแม่น้ำไปยาวในใครฟังดีๆนะครับล่องไปเรื่อยๆจนไปพบแหล่ง เป็นแหล่งที่เป็นสินทรัพย์ มีสินทรัพย์มีมูลค่ามีต่างๆมากมายจนก่อร่างสร้างมาประเทศเป็นประเทศเลยได้ร่ำรวยจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับประวัติก็มีของนิโคลัสการล่องเรือไปนั่นคือประเทศสหรัฐอเมริกาเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันเรามาเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆนี่ก็คือผู้นำกลุ่มของเราและคณะกรรมการกลุ่มของเราประธานกลุ่มนักรบไทยทุกหมู่เหล่าก็พยายามที่จะ แล่นเรือไปหาจุดนั้นให้ได้ของเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากได้นะครับพี่น้องทุกคนก็อยากได้เพราะนั้นเราต้องมาคุยกันนะครับ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งการพูดการคุยอะไรกันมันผมไม่ใช่นักพูดนักคุยนะไม่ใช่นักข่าวนักการเมืองอะไรต่างๆผม จึงคำพูดต่างๆนี่ ผิดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้อง ไว้ก่อนนะครับนะอย่าถือสาในคำพูดกันบางทีผมไม่ใช่นักพูดนักอะไรเรามาคุยกันธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามาคิดเราวิเคราะห์ตามทฤษฎีของแนวร่วมตามทฤษฎีของกลุ่มผู้นำตามทฤษฎีของความรักชาติ รักศาสตร์กษัตริย์รักศาสนา ตามทฤษฎีมันจะมีทฤษฎีแนวคิด เป็นเชิงประจักษ์ทั้งหมดไม่ว่ากลุ่มคณะบุคคลใดก็ตามนะครับสังเกตดูฐานประศึกเป็นรั้วของ แผ่นดินเป็นฐานที่มั่นของ ราชวงศ์หรือพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ยุคไหนยุคสมัยไหนแต่ไรแต่ไรมาทุกยุคทุกสมัยทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศชาติเป็นไทยมาได้ถึงทุกวันนี้นี่นะครับเขาเรียกว่าทหารของพระราชา นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อได้ว่านะครับในความคิดในแนวตามแนวคิดทฤษฎีรู้หลักการนะครับการมีส่วนร่วมการมีส่วนความรักแนวคิดทฤษฎีความรักความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์กลุ่มและคณะบุคคลนะครับนะกลุ่มองค์กรคณะบุคคลผู้นำต่างๆที่ มีความจงรักภักดี นะครับต่อ นะครับ พระมหากษัตริย์หรือราชวงศ์ นะครับราชวงศ์ของพระมหากษัตริย์เราทุกพระองค์มานะผมเชื่อเลยว่า ทางกลุ่มคณะบุคคลชุมชนต่างๆนะครับผู้นำต่างๆก็ต้องให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะครับให้การสนับสนุนอยากให้ได้มานะครับอยากให้ได้มาเพราะว่าทหารผ่านศึกได้รับใช้ประเทศชาติมาก็ยาวนาน ตายเสียสละพิการแขนขาก็มาเยอะแยะมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็น สมรภูมิใดๆก็ตามนะครับก็ตายกันมาเยอะบาดเจ็บกันก็มาเยอะนะครับเพื่อปกป้อง ผืนแผ่นดินให้เป็นประเทศไทยจนมาถึงทุกวันนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้นำกลุ่มนะเราพูดแนวอีกคิดหนึ่งถ้าผู้นำกลุ่มคณะบุคคลผู้นำที่ไม่สนับสนุนที่ไม่ส่งเสริมให้ทหารผ่านศึกที่จะได้เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกนี้มาผมเชื่อได้ว่านะครับตามแนวคิดทฤษฎีเป็นการแนวคิดทฤษฎีของการต่อต้าน นะการที่ไม่ดีไม่ชอบไม่ควรแสดงว่ากลุ่มคณะหรือบุคคลนั้นผู้นำนั้น อาจจะ มีความคิดที่ดีว่าอาจจะ ไม่รักและเทิดทูนสถาบันเท่าที่ควร นะฮะนี่ผมพูดตรงๆกันเลยเราเปิดอกเลยเราไม่ผิดเราไม่ผิดเราไม่ไปใส่ร้ายเบียด ให้หมิ่นประมาทหรือหมิ่นดูหมิ่นใครผู้ใดทั้งสิ้นนี่จากใจผมเองผมพูดตามความคิดความรู้สึกของผมเองเพราะผมไม่ใช่นักพูดนักคุยอะไรผมเป็นเหมือนพี่น้อง เหล่าทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่าของผมเองต้องคุยเราต้องคุยกันอย่างนี้คุยกันแบบตรงๆไปตรงมาแต่เราไม่ไปว่ากล่าวให้ร้ายใครทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อได้ว่าผู้นำคณะกลุ่มบุคคลต่างๆต้องที่จะให้ความช่วยเหลือกับเราก็คือผู้ที่รักและเทิดทูนสถาบันของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์ เป็นที่ตั้งอยู่แล้ว นะครับในเนี่ยเป็นแนวคิดที่ผมคิดตามแนวคิดทฤษฎีความจงรักภักดี นะครับความเชื่อมั่น นะครับต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ของเรามาตั้งแต่ยุคหลายยุคหลายสมัย นะครับเพราะฉะนั้นเราพูดสรุปรวบยอดก็คือว่าผู้ที่มีความรักและภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ราชวงศ์ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมดทุกพระองค์ทุกท่าน ก็จะสนับสนุนเราไปในตัวให้ได้มาซึ่ง เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกกันนะครับพี่น้องนะฮะแต่ถ้ากลุ่มคณะบุคคลใดผู้นำใดก็ตามไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมก็แสดงว่า เขาอาจจะ ไม่ได้มีความจงรักภักดีอะไรมากมายผมว่างั้นนะแต่ผมไม่ว่าใครจริงไหมครับพี่น้องเราไปคิดดู จะเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับนี่เขาเรียกว่าทฤษฎีความน่าจะเป็น และทฤษฎีตัวนี้ฉายภาพออกมาเป็นทฤษฎีเชิงประจักษ์ของแท้แน่นอน พี่น้องเราไปคิดดู นะครับผมเชื่อพี่น้องก็ต้องคิดเหมือนผมนี่แหละ นะครับแต่ไม่รู้จะพูดกันยังไงมันไม่มีโอกาสอย่างผมมีโอกาสนะผมมีโอกาสผมพูดเลยผมออก YouTube ไปเดี๋ยวบางทีผมไปออก Facebook ผมออก YouTube พี่น้องก็ไปเปิดดูกันนะทั้งประเทศไทยนะก็โอ้ นี่ อาสาสมัครทหารพรานสรศักดิ์ พวงทับทิมเขาออกมาคุยอย่างนี้มันเป็นจริงไหม พี่น้อง นะครับผมในความรู้สึกผมพูดด้วยความจริงๆอ่ะ นะด้วยความจริงๆผมไม่ใช่นักพูดนักคุยนะอะไรทั้งหนาเอามาคุยกันเรามาจอยกันเรามาเพื่อส่งข้อมูลข่าวสารเอาความรู้สึกจริงๆเอาสมองเอาความนึกคิดจริงๆมาคุยกัน นะครับไม่ใช่เอาสิ่งที่หลอกลวงมา สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควรไม่งามมาคุยกันเอาสิ่งที่มันจริงๆมาคุยกันเพราะฉะนั้นเงินทหารผ่านศึกเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกนะครับถ้ากลุ่มคณะบุคคลผู้นำต่างๆ มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์เอาง่ายๆเลยนะครับพูดง่ายๆเลยก็จะสนับสนุน นะสนับสนุนให้ทหารผ่านศึก เราทุกเหล่าทัพได้เงินผดุงเกียรติตรงนี้มาเพื่อนำมาเลยครับเห็นไหมครับทหารผ่านศึกออกข่าวมาเยอะแยะนอนใต้สะพานลอยนะฮะนะขอเก็บขยะกินเก็บขยะขายลำบากแม้แต่ที่อยู่อาศัยยังไม่มีนะฮะ มันเป็นแบบ สุดๆอะนะฮะ ก็ลองคิดเอาพี่น้องลองคิดเอานะพี่น้องที่พอมีแล้วก็ ต้องคิดมองไปข้างล่างดิครับต้องมองข้างล่าง นะฮะเป็นยังไง ลำบากลำบนแสนเข็ญก็น่าดูและอีกอย่างหนึ่งทหารผ่านศึกเราพูดเน้นไปทีซ้ำไปทีทหารผ่านศึกเนี่ยปกป้องราชบัลลังก์ดูแล รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติมาช่วยเหลือกอบกู้ ประเทศชาติมาจนเป็นไทยมาช่วยทุกๆวันนี้ทุกราชการทุกรัชสมัยก็คือทหารของพระราชา นะครับพี่น้องเราจะไม่วนกันมากนี้เราจะพูดกันยาวๆไปเรื่อย นะครับก็ผมถึงบอกว่าผู้นำกลุ่มของเราไม่ว่าจะเป็นคุณอิสรพงษ์ณเชียงใหม่หรือ002คุณรักชอบสะอาดหรือพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำหรือคุณมงคลกิจสุขสินธรานนท์และก็คณะกรรมการร่วมในกลุ่ม ในกลุ่มเลยทั้งหมดผู้นำ leadership ของเรา เหมือนกับเขาพายเรือไปเหมือนนิโคลัสที่พายเรือไปแสวงหาโชค ไปแสวงหาที่ไปแสวงหาทรัพย์เขาก็ไปเจอเห็นไหมฮะล่องเรือไปในมหาสมุทร นะครับล่องเรือไปในมหาสมุทรไปเจอแหล่งแหล่งนั้นก็คืออะไรที่เขา พบก็คือ สหรัฐอเมริกาในพื้นที่นั้นนะฮะเขาถึงเห็นไหมเมืองสหรัฐอเมริกานี่คือประวัติของใน บุคคลที่ ไปแสวงหาโชคนิโคลัสเนี่ยเขาชื่อนิโคลัสนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับก็เหมือนกัน ผู้นำของเรา leadership ผู้นำของเรา ที่กล่าวมา ทุกท่าน ทุกคน ก็เห็นไหมครับ กระตือรือร้นช่วยเหลือ นะเสียสละ ทุกอย่าง นะแม้แต่หน้าที่การงานเขาก็เสียสละหมดทุกอย่างที่พูดที่กล่าวมาเลยครับผู้นำกลุ่มของเรา นะครับช่วยพี่น้องกระตือรือร้นช่วยทุกอย่างขนาดยังไม่ได้เอาขนาดยังไม่ได้เนี่ยยังไม่ได้เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกมาผู้นำกลุ่มของเราทุกท่านเห็นไหมครับก็พยายามที่จะทำยังไงหาเงินมาช่วยเหลือนะครับพี่น้องทหารศึกที่ลำบากยากเข็ญนะครับที่นั่นนะฮะที่ผมติดตามข่าวมานะอันไหนแย่เจ็บป่วยไม่ค่อยสบายแย่ไม่มีที่อยู่อาศัย ท่านนำทรัพย์ ไปช่วยนำปัจจัยต่างๆที่ไปช่วยให้ทหารผ่านศึกเหล่านั้นได้ดีขึ้นว่างั้นเถอะเห็นไหมครับตอนนี้เห็นไหมครับท่านทำกันถึงขนาดนี้นะครับผู้นำกลุ่มของเรา นะฮะพี่น้องพอเรื่องแจ้งข่าวสารมาอีกทีหนึ่งแล้วพี่น้องได้บางท่านถ้าเปิดมาเจอก็ขอให้ ทราบไปด้วยนะครับแต่บางท่านที่ทราบแล้วก็ขอขอบคุณมากช่วยกันกระจายข่าวไปให้พี่น้องทหารผ่านศึกของเราทุกท่านได้รับทราบว่ากลุ่มผู้นำของเราว่าจะเป็น001 002 001คุณอิสรพงษ์ณเชียงใหม่ นะครับ002คุณอรักษ์ชอบสะอาดนะครับพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำนะผู้อำนวยการองค์การทหารผ่านศึกนะฮะ แล้วก็คุณคงกิจสุขสินธารานนท์และคณะกรรมการของเรา ทั้งหมดนะครับในกลุ่มนักรบ ผู้กล้าทั้งหมดนะฮะนั่นนะครับ ท่านทำดีกันที่สุดแล้วครับที่ช่วยเหลือพวกเราเพราะฉะนั้นผมจึงขอเน้นย้ำกับพี่น้องว่า สิ่งนี้นะครับพี่น้องจงยึดถือยึดบัตรคืออะไร ส่งกำลังใจช่วยกำลังใจสนับสนุนกำลังใจกำลังใจนี่เป็นหลักเลยครับที่จะทำให้ ผู้นำของเรา ได้มีกำลังใจในการต่อสู้เพื่อพวกเรา นะฮะนะครับเขาเรียกว่าทฤษฎีกำลังใจท่านตอนนี้ ผู้นำของเราเขาใช้ทฤษฎีของหมาป่า นะเราใช้ทฤษฎีของห่านบินฝูงห่านบินที่บินเป็นฝูงตาม หัวหน้าไปหัวหน้าเราคือหมาป่า หมาป่าในความหมายของผม ก็คือผู้ที่กล้าต่อสู้ นะแบบกล้าต่อสู้และชาญฉลาด นะพี่น้องต้องเข้าใจนะฮะอันนี้คือนำตามแนวหลักแนวคิดทฤษฎีแนวคิดทฤษฎีเนี่ยเขาทดลองกันมาแล้วไม่รู้กี่พันกี่ร้อยกี่พันครั้งมันเป็นจริงและเชื่อได้ นะครับตามหลักแนวคิดทฤษฎี ต่างๆนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น เชื่อนะครับ เชื่อเลยความสำเร็จอีกไม่นาน ผมในความรู้สึกผมนะอีกไม่นานแน่นอน นะครับอีกไม่นานโดยเฉพาะผู้นำกลุ่มคณะบุคคลผู้นำต่างๆที่ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ของเรา เขาจะสนับสนุนเราอย่างเต็มที่กัน ทั้งหมด เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พบกันแค่สั้นๆพบกันแค่บอกๆเดี๋ยวพบกับผมอีกนะครับอดีตอาสาสมัครทหารพรานสรศักดิ์ พวงทับทิม นะฮะมีนะครับ ถ้ายังไงอย่าลืม กดเอาแค่กดแชร์กดไลค์พอนะไม่ต้อง subscribe แล้วผมไม่ได้มี เกี่ยวกับ คิดว่าจะ ไม่ได้ปัจจัยอะไรนะผมไม่นั่นนะครับมาสื่อสารมาทำเพื่อ มีความสุขอะมีความสุขที่จะ คือมีส่งกำลังใจส่งความคิดส่งความรู้สึกที่ดีงามให้กับพวกเราแค่นั้นเอง นะครับก็กดติดตามกันไปนะฮะ กดติดตามไว้หน่อยนะครับจะได้เจอกันบ่อยๆ นะฮะพูดกันอย่างนั้นนะครับไม่ได้ผลประโยชน์อะไรสิ้นนะครับมีแต่เราจะให้กันให้คืออะไรให้กำลังใจให้ความรู้สึกนึกคิดให้สิ่งที่ดีต่อกัน นะครับถึงไม่ใช่เลือดเนื้อแต่เชื่อว่าเป็นเลือดเนื้อเดียวกันนี่คือพวกเรากลุ่ม ทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่า นะครับรวมทั้งครอบครัวทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่าเลยนะครับผมถึงพยายามเน้นเสมอว่าถึงไม่ใช่เลือดเนื้อแต่เชื่อว่าเป็นเลือดเนื้อเดียวกัน นี่ครับความรักความสามัคคี ที่ดีมีต่อกัน เป็นสิ่งที่สุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลย นั่นคือเรา ผม มีความในใจคือความรู้สึก ที่เทิดทูนนะครับเทิดทูน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่10เป็น เหนือเกล้าเลยนะครับ ด้วยใจเทิดทูน รักพระองค์ท่านนะรักเคารพในพระองค์ท่าน นะครับอย่างสุดถึงว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้น วันนี้เราพบกัน นะครับ เราคุยกันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีคลิปต่อไปคลิปงวดหน้าไม่ว่าผมจะไปลงใน Facebook ก็ดีนะตรงไหนตรง TikTok อะไรแล้วแต่ก็ดีเดี๋ยวเราพบกันนะครับเพราะว่าการคุยกันแค่นี้ผมคิดว่าพี่น้องคงจะพอเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นขอขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับรักและเคารพชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์โดยสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งสำคัญขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ ครับก็วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับพี่น้องพบกันใหม่โอกาสหน้า คลิปหน้าต่อไปครับสวัสดีครับท่านครับ